ใส่ส่งบ่
ทรงยีนส์แล้วก็เสื้อขาวแขนยาว
มันก็เลยก็คือคือพนักงานได้เนาะ
เบิ่งฮะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
เออ นี่คือพนักงานของเขาอยู่ได้ล่ะ
โคตรผองกูบอกว่า
อืม
ปก
ให้เอิ้นเขาก็บ่เอิ้น
ปกติเขาก็ใช้แบบนั้นเด้เขามาแต่เป็นนายเขามาแต่บ้านเราก็ได้เขาใช้แบบนั้น
อืม เสื้อเชิ้ตบ่
อืม
ไก่เอามาผากน้ำมันยาดาตัวหนึ่งจักสิเหลือเท่าใดลูก
ยัง เออ
ได้หกตัว ป้าเอ้ย
นั่นป้าเอ้ยอีกแล้ว
ปุ่นแน่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ยเสร็จเสร็จกล้องก็มันคือลาย
อืมแตกขาดมันตีด่ากู <laughs> เด็กแอดอาด ลูกแอดอาดเอ้ย
อย่าเฮ็ดอันนี้หลวงพ่ออุ้ยหาเฮ็ดตัวที
หัว ยังลูกนะ
พระสงฆ์อยู่นำวัดนำวาเออบ่แม่นอยู่นำรถนำรางนะบ่ได้ยังนะ
แกหมุนบ่ละเด้
จ๊ะเอ๋ว่ะ
งัดมาจนเบิด
อย่าเฮ็ด แม่ตีได้จังไรนี่
นั่งอยู่ในอ้ำเอ้ย
ปืนมาช่วย
อุ้ยจะเป็นมึนแม่นดื้อ
มึน
เป็นลูกไผบ่ะ
ลูกหมา
จ๊ะเอ๋
ลูกไพ่แอป
อืมปุ่นอ้อย
ผู้บ้านแม่อีร้อยผู้ อย่าป้าเอ้ยป้าเอ้ยมาทางนี้ จะได้เอามากอกซับหัวจากบาท ป้าอ้อยเอาปุ่นป้า ป้าอ้อยอยู่ เพิ่นอยากกินกระปุ่นเพิ่นว่าม่วนคือหยัง
จำอ้อย
จำออย ลูกอี
ตอแหล
ลูกอีเตี้ยมันตอแหลเป็นได้ลูก
ตอแหล
เฮาคือว่าบ่แม่นคนตอแหลเฮาเป็นคนเว้าบ่ม่วน
เนาะ
เฮาเป็นคนเว้าบ่
ลูก
ตอแหล
ม่วนเว้า
อีเตี้ยมันอุ้ยกูกูคือมันคือตอแหลเป็นแต่
คันจ้อยน่ะมันอ้าป้ามัน
อืม
ตอแหล
อืมมันเฮาน่ะคือว่าเว้าออกไปแล้วแบบว่าเสียงแข็งกระด้างโลด
มันไม่หวานนะข่อยก็ได้คนหนึ่งเด้ออย่ามา
อืม คันสิว่าให้เฮาเว้าหวานจักเฮาสิเว้าแนวใด
เจ้าอย่ามาข้องความหวานจากข่อยเด้อข่อยตอแหลบ่
ตอแหลเนาะอ้ำ
เขาสิเถื่อบางคนเขาพังเขาอาจสิว่าเฮาเว้าบ่ม่วนนะแต่มันเป็นแนวนี้อีหลีเด้
เป็น อ่ะก็
เฮาก็บ่ได้ตอแหลได้
เดี๋ยวได้แล้วเว้าแนวนี้
นี่ซะ
เว้าบ่เป็น
บ่สู้นี่มีเสียงสองเสียงสามแล้ว
อันนี้นะตรงตรงแห้งจนเขาสั่ง
อืม
ตรงโพดนี่นะ
เฮาบ่ได้ตอแหลเนาะอ้ำ
เออตรงแห้ง
ตกตกปุเลยบ่แซ่บบ่
เออ
ตอแหลนี่มันต้องปิ้นป้อนแน่เนาะ
นั่นน้ำยำนะ
อ่าเจียย้อนเหรอนะ
อย่าคาย
เออกายเอ้ยนายน้อย
อ้าวป้าเข้ามาเลยค่ะ ป้าเข้ามาเบิ่งก่อนหมู่เลย
ไลฟ์สด
อืม ทาง YouTube
อย่าไอ้เนี้ยก็เพลงจันสัจจะสาระในเรื่องของชาวบ้านไม่สาระในเรื่องของตัวเอง โอ้ยจะไม่กินข้าวโพดเก่งเนาะ
หวาย หวายอีนายเพชรหน่อยมันก็แซ่บอยู่ซั่นตัว
เก่งเหลือเกินเฮ้ยไปบอกให้เจ้าเอิญจะคือไปหอดเฮือนผม
เคยลูกกู
เอิ้นบ่ทัน
เทียงหลุมก็เลยเอิ้นไปกระเทิน
ก็เลยไปส่งซะบ่
บอกแล้วเป็นยังโทรศัพท์คือบ่เปิด
คือข่อยแหละเขายังบ่ค่อยจะเปิด
โอ้ย ร้อยร้อยมาพี่ลูก
ไปใช้อีกมาปักซอง
อืมพอเอ้ยนางร้อย
ร้อยหนังน้ำแน่
มามามายับมาลูก
หนังน้ำแน่พอเอ้ย
นางลง
เออ
โอ้ย
เว้าเป็นเป็นฟังเอาเด้อซุมเจ้า
ฮะ
เออ
โอ้ยลักไหลลักไหลลักไหล
อีหนาหน่อยแล้วเจอดังแห้งมาจุด
เบิ่งเอาโลดพู้
ลูกไผ่หลานไผ่บ่
พอขับรถได้พอตีได้ลูก
กระปุนติดปากลูกกูนะจ๊ะ
นั่งบ่ได้พอขับรถพอขับรถ
เบิ่งเอาโลดแนวนี้แหละเวลาเขาสิกินข้าว
โอ้ อ้าวพี่โท ตาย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 กู
อ่ะมามานั่งพี่นั่งอ่ะ
อุ้ยตำรวจมายังอะนะ
อ่ะมานั่งน้ำปลาพี่ลูกวะ
เพิ่นให้เวียดสิจับเอาเพิ่น
ไหนนั่งน้ำปลามาลูกวะ อีหลาคนงามมาลูกวะโอ้ยนี่จะเหมือนลานข่อยเนาะลูกหลานเนาะโอ้ยอีหลาคนงาม
นั่ง
ไปเลยลูก
นั่ง
มันอยากเข้านางตักน้ำหอมันพู้น
ไปเลย
โอ้ยรถมามันนั่งมาได้ โอ้ยแอปมันนั่งมาได้
โอ้ย
โอ้ย
เว้าแนวใดก็สิไปนั่งในตักพ่อ
อุ้ยเอาเอาบอกเสือที่ท่านจะซิดมาจับอีแอปก่อนเด้อ
เอาเลยไปดึงเอาไปเลย
พ่อใหญ่ซิดเอ้ยมาเอาเอ็นจับอีแอปไปอยู่น้ำน่ะเด้อ มันว่าบ่พังความนี่คือพ่อใหญ่ซิดเราก็พาเด็กเสกเด็กเสกมาแล้วเราจับไปหน่อยไปอยู่น้ำเออ
สามขานะบ่ อืม
เป็นญาตินี่มาก
โดน แจ๊ะเอาเลย
อืม
อืม
สิกินนมบัดนี้
กินนมบาทนี่มึงขักบ่กู
จะกินน้ำปลาโบปะ
มามากินน้ำปลาพี่ลูกมา
น้ำบ่
มามากินได้นะ
โอ้ยไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้ว ปวดหัวลายตา
จุ่ม
นมเอา
กินน้ำอ้าวน้ำของคุณนะ
เอาเอาไป เดี๋ยว
โอ้ยไปกัน เออ
เออป้าไว้
เอาเอาเอา